แนะนำตัวครับ
สวัสดีครับ ผมมิกนะครับศิริวิทย์ธรรมทอง เอกออกแบบกราฟิกและโฆษณา สาขาวิชานิเทศศิลป์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ
มีความสามารถพิเศษไหมครับ
ความสามารถพิเศษนะ ร้องเพลง
ไหนลองทำท่าเชิญเข้าสู่รายการเกริ่นเข้ารายการครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องมืด The Dark Room
ต่อไปนะครับขอเป็นรอยยิ้มที่แบบเหมือนคนโรคจิตนะครับเอาละครับหนึ่งสองสามเอาเลย โอเคงั้นเดี๋ยวลองหัวเราะแบบคนโรคจิต
โรคจิต
โอเคหนึ่งสองสามเริ่ม โอเคครับครับต่อไปไหนลองทำท่าโกรธแบบฟึดฟัดนะครับ ไปครับ โอเคเดี๋ยวเราไปจะเป็นสมมุติสำลองจำลองเหตุการณ์ว่ามีคนโทรมาเล่าเรื่องครับแล้วก็ให้ลอง เราเป็นพิธีกรจะมีปฏิกิริยาตอบโต้ไงกับคนฟังนะครับโอเคเริ่มครับ มองกล้อง
อืม แล้วตอบว่าเป็นยังไงครับ
โอเค
สวัสดีครับ ชื่อซีรอนครับ ชื่อจริงชื่อสุรพลชื่นชม
อยู่เอกอะไรคะ
อยู่เอกเลขศิลป์ครับ ปีสาม
มีความสามารถพิเศษอะไร
ความสามารถพิเศษเต้นครับเต้น เต้นได้เต้นดี
ไหนลอง กล่าวเปิดพูดรายการให้ดูหน่อย
ขอเชิญพบกับรายการ The Dark Room
ถ้าสมมติเราทำรายการเกี่ยวกับผีเนี่ยลองพูดเปิดรายการให้ดูหน่อย
อ๋อได้ครับ สวัสดีครับ ขอเชิญพบกับรายการ The Dark Room ก็วันนี้นะครับจะมี แขกรับเชิญนะครับมาเล่าเรื่องผีให้เราฟัง ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้เรื่องผีของเขาจะน่ากลัวขนาดไหน เชิญพบกับพี่ป๋องครับ
นี้ลองทำท่าทางตกใจกลัวให้ดู
เฮ้ยพี่จริงปะเนี่ยขนลุกเลยว่ะ
สะเทือนใจ
หุยพี่ น่าสงสารเขาว่ะ
ถ้าสมมติแบบว่า มีสายผู้ชมทางบ้านเนี่ยโทรมาเล่าเรื่องเนี้ยเราจะคุยโต้ตอบกับเขายังไง
อ๋อครับ ก็ อ๋อครับสวัสดีครับเริ่มเล่าได้เลยครับ อุ๊ยจริงไหมเนี่ยครับ แล้วเขาทำยังไงกันต่อครับ อุ๊ยพี่ นึกแล้วขนลุกว่ะ ครับแล้วสุดท้ายมันจบยังไงพี่ อุ๊ย แย่ว่ะพี่ไม่ไหวอะ
ไหนลองกล่าวปิดรายการให้ดูหน่อย
ครับ ก็วันนี้นะครับก็ได้ฟังประสบการณ์ขนหัวลุกกันไปเยอะพอสมควรนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับใครเชื่อไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับ งั้นขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับ